ในคลิปนี้นะฮะผมจะสรุปเนื้อหาจากหนังสือ The Silva Mind Control Method นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถึง episode ที่ 7 แล้วนะฮะคือถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถไล่ย้อนดูใน playlist ได้นะในช่อง Silva Method Thailand ผมจะทำ playlist ไว้สำหรับหนังสือสรุปหนังสือเล่มนี้นะฮะตั้งแต่ episode 1ถึง episode ปัจจุบันเลยนะครับซึ่ง episode ที่ 7 นี้นะครับเราจะมาพูดถึงบทที่ 11 นะฮะ An Intimate Exercise for Lover ครับแบบฝึกหัดสำหรับคนรักที่ใกล้ชิดนะฮะ ในบทนี้นะฮะเป็นบทที่สั้นๆไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าซินวาเนี่ยเขาจะพูดถึงในแง่ของการที่เอา Silva Mind Control เนี่ยมาใช้ในแง่ของคู่รักนะคนที่เป็นแฟนเป็นสามีภรรยานะฮะมันจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับนะฮะมันจะมีคำกล่าวของมิสแซมมันตันนะฮะต่อกลุ่ม Mind Control นะครับซึ่งเขาบอกว่า ผู้ป่วยนะฮะที่จากบทที่แล้วนะบทที่แล้วก็เรื่องมะเร็งเรื่องโรคร้ายอะไรพวกนี้เขาบอกว่าคนที่ชีวิตสมรสที่ดีอ่ะมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับอาจารย์เจ็บป่วยเท่าไหร่นะฮะก็คือหรือเพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่มีชีวิตสมรสที่ดีนะครับคือหนึ่งในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามีเพื่อช่วยเหลือพวกเขาและเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดนะฮะตรงนี้มันแปลตีความได้ว่าถ้าเกิดสมมติไม่ว่าเราจะป่วยเป็นมะเร็งป่วยเป็นโรคร้ายหรือความเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่นะการมีชีวิตสมรสที่ดีนะฮะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราสามารถหายป่วยแล้วก็ยินดีที่จะรับการรักษาได้ดีมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของความสัมพันธ์นะฮะตรงนี้มันเป็นเรื่องของความสำคัญเหมือนกันที่จะช่วยเรื่องสุขภาพด้วยนะครับนะ ผู้เขียนซินวาโจเซ่ซินวาเขาบอกว่า อะไรที่ทำให้การแต่งงานยืนยงแล้วอยู่กันได้อย่างดีเนี่ยถ้าเกิดมีคนถามเนี่ยโจเซ่ซินวาผู้เขียนเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีคำตอบทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาแต่งงานของเขาพอลล่าเป็นการแต่งงานที่ราบรื่นอย่างน่าอัศจรรย์มันเป็นทั้งความมั่นคงความน่าสนใจตลอด36ปีนะครับ แล้วเขาก็ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมการไม่อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีไงเพราะว่าเขามีชีวิตสมรสอย่างดีมาตลอดอยู่30กว่าปีนะเขาก็เลยไม่สามารถตอบได้อย่างแท้จริงว่าอะไรเนี่ยมันทำให้การแต่งงานมันอยู่ยืนยงอยู่กันได้อย่างดีนะครับเขาไม่ได้มีประสบการณ์ตรงกับการแต่งงานที่ไม่มีความสุขเพราะนั้นเนี่ยผู้เขียนเขาเลยได้ออกตัวก่อนเลยว่าเขาเลยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยกับชีวิตแต่งงานที่มีปัญหาหรือแม้แต่การพิจารณาว่าควรจะช่วยคู่ไหนหรือเปล่านะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะแต่ผู้เขียนเขาก็บอกว่าในบทนี้มันมีวิธีบางอย่างที่ในการเสริมสร้างแล้วก็ปรับปรุงในแง่ของการแต่งงานอยู่ด้วยกันได้อย่างดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งผู้เขียนบอกว่า นักอ่านเนี่ยอาจจะคาดหวังให้ผู้เขียนพูดถึงเรื่องเซ็กเป็นอันดับแรกๆเลยแต่ไม่ใช่เลยครับเนื่องจากหลายคนเชื่อว่าเรื่องเซ็กเป็นพื้นฐานของการแต่งงานที่ดีนะครับผู้เขียนก็มองว่ามันเป็นผลลัพธ์จากการแต่งงานที่ดีฮะซึ่งเขาจะพูดถึงในภายหลังของบทนี้นะฮะ ผู้เขียนเนี่ยเขาเชื่อว่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการแต่งงานก็คือเรื่องความใกล้ชิดนะครับมันไม่ใช่ความใกล้ชิดที่ลุกลามหรือว่าบุกรุกความเป็นส่วนตัวแต่เป็นความใกล้ชิดที่มาจากความเข้าใจแล้วก็ยอมรับกันและกันอย่างลึกซึ้งนะครับ ซึ่งเราได้พูดถึงความสุขที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายของหลักสูตร Mind Control เนาะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในระหว่างการเรียนหลักสูตรนะมันก็จะมีทั้งแบบ1วัน2วันเนี่ยที่ไปเรียนนะครับมันก็จะมีการทำสมาธิการพูดคุยการแชร์ลิงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เรียนหลักสูตร Mind Control เนี่ยมันจะรู้สึกมีความระดับที่ใกล้ชิดกัน มันเหมือนความรักแต่มันไม่ใช่ความรักเหมือนหนุ่มสาวหรืออะไรพวกนี้นะฮะ คือพวกเขาเป็นคนแปลกหน้ากันมาก่อน แล้วก็มาเรียนคอร์ส Silva Mind Control พวกนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาได้ฝึกสมาธิพูดคุยทำอะไรด้วยกันหลายอย่าง แล้วก่อนจะแยกจากกันเนี่ยมาใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยนะฮะแต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันแล้วนะครับที่อยู่ในระหว่างการทำสมาธิ แล้วก็การฝึกฝนระหว่างตัว Silva Mind Control ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะมันเหมือนกับว่าพอคนเราเริ่มมีความผูกพันรู้จักระดับหนึ่ง อนาคตเนี่ยถ้าเกิดจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ง่ายมากขึ้นที่จะสนิทกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะเป็นความเชื่อที่เกิดจากข้อเท็จจริงว่าบางครั้งเนี่ยพอคนเราผ่านประสบการณ์อะไรที่เข้มข้นน่ะเข้มข้นหมายถึงไม่ว่าเป็นประสบการณ์ที่มีความสุขหรือประสบการณ์ที่มีความทุกข์นะ มันจะทำให้คนเราสนิทหรือใกล้ชิดกันได้อย่างรวดเร็วเลย อย่างทหารเนี่ยยกตัวอย่างอย่างผู้เขียนยกตัวอย่างทหารนะทหารที่แบบว่ามีประสบการณ์นั้นเข้มข้นผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาด้วยกันผ่านสงครามด้วยกันอย่างดีเนี่ยหรือว่าจะเป็นกลุ่มคนแปลกหน้าก็ตาม แต่ว่าติดอยู่ด้วยกันในลิฟต์ทั้งช่วงบ่ายที่หนึ่งเนี่ยนะฮะใช้เวลาด้วยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยนะฮะมันก็เรียกว่ามันก็มีความใกล้ชิดอย่างโดยบังคับมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคำอธิบายนะฮะที่มันอยู่หยิบยกขึ้นมาที่ผู้เขียนเขาบอกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเข้าใจง่ายๆเกี่ยวกับในเรื่องของความใกล้ชิดนะครับ ซึ่งมันมีข้อคิดอย่างนี้ฮะว่าในระหว่างที่ทำสมาธิที่ลึกซึ้งและยาวนานตรงนี้จะมีความเชื่อมต่อที่เกิดขึ้น จิตใจของคนเราระหว่างคนเนี่ยมันจะเปิดรับอย่างละเอียดอ่อน แล้วก็สัมผัสจิตใจอื่นๆอย่างนุ่มนวลได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นทันทีเลยเพิ่งรู้จักกันเนี่ยมันผิวเผินแล้วมันไม่จริงทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย มันก็จะอยู่แค่ชั่วคราวครับ แต่ไม่ใช่กับประสบการณ์ในระดับจิตใจ การทำสมาธิ การเรียนคอร์สด้วยกันนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัด exercise ของ Lover เนี่ยที่เดี๋ยวผู้เขียนกำลังจะบอกเนี่ย มันจะทำให้ระดับความใกล้ชิดเนี่ยมันมากกว่าเดิมได้ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนมากกว่านะครับนะซึ่งถ้าเกิดไปสัมภาษณ์พูดคุยกับคนที่เรียน Mind Control ที่เรียนจบเนี่ยเขาจะบอกอ๋อมีความรู้สึกที่มันดี แล้วมันก็งดงามมากนะครับ ซึ่งมันเป็นผลพลอยได้จากการฝึก Mind Control นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยจุดประสงค์ของคอร์สนี้นะครับไม่ได้ทำให้เกิดสิ่งนี้นะครับนะซึ่งผู้เขียนเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นคำแนะนำแปลกที่เขาพูดถึงนะว่าถ้าเกิดมี2คนในฐานะที่เป็นสามีภรรยาได้เรียนรู้กับ Mind Control เพื่อสร้างความใกล้ชิดมากขึ้นเนี่ยนะปกติมันใช้เวลาหลายปีในการอยู่ร่วมกัน แต่ถ้าเกิดมาการเรียน Mind Control เนี่ยมันก็จะช่วยย่อระยะทางย่อในแง่ของความใกล้ชิดตรงนี้ให้มากขึ้นได้นะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยจะลึกซึ้งและแข็งแกร่งมากกว่าที่นักเรียนของเราได้เลย จากการที่นักเรียนทั่วไปเป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่สามีภรรยาไม่ได้แฟนกันมาเรียนกัน ก็ได้ความใกล้ชิดมารู้จักกันระดับหนึ่งแล้ว และยิ่งถ้าเกิดเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยามาเรียนด้วยกันเนี่ยก็ยิ่งจะเพิ่มความใกล้ชิดตรงนี้อีก ซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาให้ขั้นตอนในแง่ของการที่จะทำให้คู่รักเนี่ยเพิ่มความใกล้ชิดออกมาได้อย่างนี้ครับ อันแรกเนี่ยคือเลือกสถานที่ที่คุณทั้งสองมีความสุข ซึ่งผ่อนคลายที่สุดเลย อาจจะเป็นสถานที่ที่เคยไปพักผ่อนสถานที่ที่มีความทรงจำดีๆนะฮะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นสถานที่ที่เราต้องฝึกจินตนาการตรงนี้ไว้นะอันแรกนะก็คือฝึกจินตนาการฝึกคิดไว้ก่อนว่าจะเป็นสถานที่ไหนนะครับเป็นสถานที่ที่คุณทั้งสองรู้สึกดีด้วยกันนะครับ อันที่2ครับนั่งสบายๆใกล้ๆกันหันหน้าเข้าหากันผ่อนคลายแล้วก็หลับตานะครับอย่างเช่นสมมติคนหนึ่งอยู่นี้คนหนึ่งอยู่นี้หันหน้าเข้าหากันแต่ว่าหลับตานะหลับตาทั้งคู่เลยหลังจากนั้นก็นั่งตามท่าสบายอย่างเงี้ยตามการทำสมาธิแบบซินวาได้เลยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยคนหนึ่งจะพูดกับคนหนึ่งก่อนสมมุติคนนี้เป็น A แล้วกันA จะเริ่มพูดกับ B ก่อน A จะพูดว่า ฉันจะนับช้าๆจาก10ถึง1และในแต่ละตัวเลขเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเข้าสู่ระดับจิตใจที่สงบและผ่อนคลายมากขึ้นจากนั้นเขาก็เริ่มนับช้าๆเลยครับ10 9รู้สึกว่าลึกลงไป8 7 6ลึกลงไปอีก5 4ลึกลงไปอีก3 2 1คุณผ่อนคลายแล้วคุณอยู่ในระดับจิตใจที่สงบแล้วน่าพอใจด้วยความช่วยเหลือจากคุณฉันจะเข้าร่วมกับคุณที่นั่นนะอันนี้เป็นคำพูดของคนที่1พูดถึงนะครับพูดทีละคนนะ จากนั้น step ที่4คนที่2จะพูดว่า ฉันจะนับช้าๆจาก10ถึง1และในแต่ละตัวเลขนะฮะเราจะเข้าใกล้ระดับจิตใจที่ลึกไปพร้อมกันแล้วเขาก็จะพูดว่า19รู้สึกว่าลึกลงไปพร้อมกับฉัน8 7 6ลึกลงไปด้วยกัน5 4ลึกลงไปอีกและใกล้กัน3 2 1เราทั้งคู่ผ่อนคลายแล้วและอยู่ในระดับจิตใจที่สงบและน่าพอใจมาดำดิ่งลงลึกไปด้วยกันนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดผม stop ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะเห็นว่าการพูดเขาดาวเนี่ยนะฮะจาก10ถึง1เนี่ยมันไม่ใช่การพูดนับถอยหลังทั่วๆไปนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเคยฟังคลิปเสียงนำสมาธิผมเนี่ยผมก็จะพูดไปตามปกติเห็นไหม10 9 8ค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆ7 6 5รู้สึกว่าตัวเองค่อยๆลงลึกนะฮะแต่ถ้าเกิดสำหรับคู่รักเนี่ยมันจะเป็นคำพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็สลับกันพูดคนละฝั่งด้วยนะครับทีนี้หลังจากนั้นคนแรกเนี่ยก็จะมาพูดว่าหลังจากนั้นพอคนที่2พูดถูกไหมคนแรกก็จะมากลับกันว่าโอเคตกลงเรามาดำดิ่งล้ำลึกไปด้วยกันเรามาสัมผัสสถานที่พักผ่อนของเราด้วยกันไอ้สถานที่พักผ่อนตรงนี้แหละเป็นสถานที่ที่ข้อแรกเนี่ยที่ต้องคิดกันมาก่อนว่าจะเป็นที่ไหนอย่างเช่นเราเคยมีความทรงจำดีๆกันที่ชายหาดทะเลที่หนึ่งสถานที่ที่ไปฮันนีมูนหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะฮะก็มานึกถึงสถานที่ตรงนี้ด้วยกันยิ่งสัมผัสสิ่งนี้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งลงลึกไปมากขึ้นเรื่อยๆลองสังเกตท้องฟ้านั่นสิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกคนนึงตอบว่าใช่ท้องฟ้าสดใสมีเมฆลอยอยู่เล็กน้อยด้วยและทั้งสองก็จะค่อยๆบรรยายภาพอย่างเช่นโอ้ตอนนี้มีชายหาดท้องฟ้าสดใสอยู่ที่ไหนอุณหภูมิเป็นยังไงแสงสีเสียงรายละเอียดเป็นยังไงก็ค่อยๆจินตนาการกันไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่7เนี่ยคุณทั้งสองอยู่ในระดับจิตที่ลึกเนี่ยก็ไม่ต้องรีบร้อนฮะแล้วก็สัมผัสบรรยากาศอย่างเต็มที่นะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งก็พูดกับอีกคนหนึ่งว่าสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดในชีวิตคือการทำให้คุณมีความสุขและหลังจากนั้นฉันถึงต้องการทำให้ตัวเองมีความสุขนะครับ และส่วนไปข้อที่8อีกคนหนึ่งก็ตอบว่า และฉันต้องการมากที่สุดที่จะทำให้คุณมีความสุขและหลังจากนั้นฉันถึงต้องการทำให้ตัวเองมีความสุขครับ นะหลังจากนั้นพอจบแล้วครับขั้นตอนที่9นะขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ปล่อยให้ช่วงเวลาการเชื่อมโยงอยู่ในความเงียบตราบเท่าที่คุณต้องการก็ทำสมาธิกันไปครับแล้วแต่เราต้องการเลยนะครับซึ่งสำหรับบางคนช่วงเวลานี้อาจจะลึกซึ้งนะเมื่อสมมติว่าอาจจะเปิดตาแล้วก็มามองตากันก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่บังคับถ้าเกิดไม่สบายใจก็อย่าฝืนว่าจะเป็นต้องมาลืมตาสบตากันก็ได้ก็หลับตาแล้วก็อยู่ในสมาธิตราบเท่าที่ต้องการหลังจากนั้นก็ออกจากสมาธิกันนะครับซึ่งอันนี้เป็น9ขั้นตอนเนาะที่เขาแนะนำในหนังสือในบทนี้นะครับ ยิ่งเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังนะมากกว่าที่คุณคาดหวังจากการอ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะลองเชื่อมั่นและปรับเปลี่ยนสิ่งที่คุณอ่านพัฒนานะครับหลังจากนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถาวรในชีวิตคู่ของคุณก็ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่ ผู้เขียนเขาแนะนำให้ลองฝึกปฏิบัติดูนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคำเตือนจากผู้เขียนนะเขาบอกว่าความงดงามของประสบการณ์นี้จะสูญเสียไปโดยสิ้นเชิงหากถูกใช้ในทางที่ผิดเพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจจุดประสงค์ของมันหรือไม่เห็นด้วยกับจุดประสงค์นั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจเพราะฉะนั้นในบางกรณีผู้เขียนเขาแนะนำว่าสำหรับผู้ชายผู้หญิงที่มองหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเด่นชัดกว่าและยั่งยืนกับอีกฝ่ายนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนอ่ะอาจจะเป็นไม่ใช่เฉพาะความสัมพันธ์ที่ฉับฉวยหรือผิวเผินเรื่องไปใช้ในทางอื่นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำเตือนจากผู้เขียนว่าก็ต้องดูจากสถานการณ์ดูความสัมพันธ์ของเราและอีกฝ่ายด้วยนะฮะว่าอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก่อนที่จะใช้เทคนิคตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับเขาได้พูดถึงเรื่องออร่านะฮะผู้เขียนบอกว่าทุกคนมีออร่าในตัวนะครับเพิ่งบางคนเนี่ยบางคนสามารถเห็นได้เลยนะที่ฝึกมาหรือบางคนอาจจะไม่ตั้งใจเห็นก็ได้ว่าเป็นสนามพลังที่จางๆล้อมร่างกายออร่าเนี่ยนะฮะซึ่งเราสามารถฝึกฝนเพื่อมองเห็นออร่าได้ซึ่งจริงๆมันเป็นผลพลอยได้ของ Mind Control นะฮะซึ่งผู้สำเร็จ Mind Control หลายคนรายงานว่าพวกเขาเห็นออร่าของตัวเองและของคนอื่นได้นะครับซึ่งแต่ละออร่าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนลายนิ้วมือคนเลยนะมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกันทางกายภาพเนี่ยนะฮะว่าคนอยู่ใกล้ๆชิดกันนะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรที่เบียดเสียดกันในรถโดยสารรถประจำทางในโรงละครหรือแม้กระทั่งในเตียงของคนสองคนก็ตามเนี่ยออร่าสนามพลังพวกเขาเนี่ยจะซ้อนทับกันรูปร่างความเข้มสีการสั่นสะเทือนพลังงานนั้นเนี่ยมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดมีความสัมผัสกันบ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ด้วยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงออร่าก็จะยิ่งคงทนมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งอย่างในกรณีของสามีภรรยาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี้ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีฮะเพราะว่าออร่าพวกเขาจะเริ่มส่งเสริมกันและกันและการแยกจากการเป็นระยะเวลานานทางกายภาพเนี่ยจะทำให้กระบวนการนี้คงสู่สภาพเดิมซึ่งแน่นอนว่าไม่ดีต่อความเข้ากันของการแต่งงานนะครับ เพราะการที่ผู้เขียนเขาพูดถึงเรื่องออร่านะผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากหมายถึงเรื่องความใกล้ชิดอ่ะเพราะผู้เขียนเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญในมุมมองของเขาเรื่องการแต่งงานก็คือเรื่องความใกล้ชิดนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าทำไมความใกล้ชิดถึงสำคัญเพราะว่าคนแต่ละคนมีออร่า และสามีภรรยาครับถ้าเกิดออร่าเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันมากๆมีการสัมผัสกันมากขึ้นเนี่ยออร่าก็จะประสานกันนะครับมีการซ้อนทับกันของสนามพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีในระยะยาวเนาะแต่ถ้าเกิดคนเราห่างกันไม่ค่อยใกล้ชิดกันเนี่ยออร่าเนี่ยมันก็จะห่างกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาพูดถึงเรื่องออร่าแล้วก็พูดถึงการสนิทกันนะฮะของเรื่องออร่านะครับเพราะฉะนั้นความใกล้ชิดทางกายภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบบทนี้นะครับผู้เขียนเขาพูดถึงเรื่องเซ็กนะครับเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่ประสบการณ์แบบเดียวแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่หลากหลายความเป็นไปได้นะครับซึ่งผู้เขียนเขาพูดถึงว่าไม่ได้หมายถึงเทคนิคท่าทางแต่หมายถึงคุณภาพประสบการณ์ในระดับความลึกในระดับของความแตกต่างกันระหว่างความสุขชั่วคราวแล้วก็ความสุขที่ยั่งยืนนะฮะซึ่งคู่รักหลายคู่มักจะอ่านคู่มือกับการมีเพศสัมพันธ์เมื่อเขาบรรลุความสมบูรณ์แบบทางเทคนิคแล้วเนี่ยพวกเขากำลังคิดว่าพวกเขาน่าจะมีชีวิตคู่แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะ แล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปอย่างมีเหตุผลนะครับซึ่งนำให้อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งเป็นประสบการณ์ที่ผิวเผินในระดับที่เบต้าเบต้าคือประสบการณ์ที่พวกเรารู้ตัวนะฮะซึ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการปล่อยตัวไปตามประสบการณ์ด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายเหมือนอยู่ในระดับจิตใจที่เหมือนตอนที่เราทำสมาธิเลยนะครับ ซึ่งบทส่งท้ายนะฮะเขาพูดถึงเรื่องความอ่อนไหวทางจิตใจนะฮะสามารถเสริมสร้างและพัฒนาการการแต่งงานนะฮะในชีวิตการแต่งงานได้อย่างมหาศาลเลยซึ่งการอ่อนไหวทางจิตใจพวกนี้ก็คือการฝึกฝนเรื่อง mind control ที่ทำให้เรารู้ในเรื่องของจิตใจของเราและคู่สมรสได้ดีขึ้นนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับผู้เขียนเขาบอกว่าต่อให้ไม่มีการฝึกฝนเลยก็ตามเนี่ยการแต่งงานที่ยาวนานแล้วก็มีความสุขเนี่ยสามารถมีนำไปสู่ความเข้าใจของจิตใจที่เชิงลึกระหว่างชีวิตคู่ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นผู้เขียนเขาก็เลยทิ้งท้ายว่าแล้วทำไมถึงรอล่ะทำไมเราถึงไม่เริ่มใกล้ชิดกับคู่สมรสมากขึ้นทำไมถึงไม่เริ่มเข้าใจในคู่สมรสมากขึ้นนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เขียนเขาฝากทิ้งท้ายไว้ในบทนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเตือนจากผมครับว่าเทคนิคที่บอกในหนังสือเล่มนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เรียนคอร์ส Silva Mind Control จบแล้วแล้วถึงอ่านหนังสือเล่มนี้มาทบทวนแล้วก็ฝึกปฏิบัติอีกรอบหนึ่งแต่ไม่เหมาะกับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนคอร์สใดๆมาเลยจาก instructor นะครับหรือถ้าเกิดคุณที่อยากจะฝึกด้วยตัวเองเนี่ย ผู้เขียนก็ยังแนะนำว่าให้อ่านถึงรอบที่3เลยนะรอบแรกคืออ่านรวมๆไปก่อนหรือถ้าเกิดคุณดูคลิปผมในแง่ของสรุปเนี่ยก็อย่าเพิ่งทำตามนะเดี๋ยวอนาคตผมทำสรุปครบทุก episode เนี่ยคุณก็ฟังครบไปก่อนรอบแรกแล้วอย่าเพิ่งทำตามเลยหลังจากนั้นค่อยไปฟังเจาะลึกในแต่ละบทอ่านในแต่ละบทฟังในแต่ละ episode เจาะลึกไปแล้วหลังจากนั้นรอบที่3ถึงค่อยๆทำตามแต่ถึงไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีครูไม่มีอาจารย์ที่คอยชี้แนะอย่างถูกต้องเนี่ยผมเองก็ยังไม่แนะนำให้ทำอยู่ดีครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสทำผิดทำถูกได้นะครับแล้วคุณอาจจะคิดว่าวิชานี้มันไม่ได้ผลด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณทำอย่างไม่ถูกต้องแล้วถ้าเกิดคุณมีคำถามคุณก็ไม่รู้จะถามใครนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้คุณไปหาคอร์สเรียน The Silva Mind Method นะครับซึ่งถ้าเกิดในเมืองไทยเนี่ยณตอนนี้ผมก็เปิดสอนอยู่ทั้งในแง่ของคอร์สเจอตัวแล้วก็คอร์สออนไลน์นะครับสนใจก็สามารถทัก LINE @mastertony นะครับแจ้งทีมงานผมได้ว่าสนใจเรียนสมาธิ นะฮะทีมงานผมก็จะให้รายละเอียดนะครับแล้วก็จะแจ้งว่าในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีวันไหนที่เราเปิดคอร์สสอนสมาธิด้วย สามารถเรียนได้แบบเจอตัวแล้วก็แบบออนไลน์ได้เลยนะครับนะฮะเพราะนั้นอันนี้ก็จบเนื้อหาของ episode นี้แล้วครับแล้วเดี๋ยวพบกันครั้งหน้ากับ episode ถัดไปครับ